จากไหนนะครับพี่
ตราดค่ะ
ตราด
ค่ะ
มากี่คนครับ
อ๋อมากันครอบครัวเนี่ยค่ะ
ครอบครัวเลย แล้วตอนที่
ค่ะ
Buriram ไปเตะตราดได้
โอ้เต็มที่เลยค่ะ
ไปดูอยู่ใช่ไหมครับ
ไปดูค่ะ
ครับผม
ค่ะ มันอยู่ในสายเลือด
คิดว่าวันนี้เป็นไงครับ
ก็ขอให้ได้3 แต้มนะ
ครับผม มันอยู่ในสายเลือดอะไรเหรอครับ
ค่ะ ค่ะ
เชียร์ Buriram ทั้งบ้านเลยเหรอครับ
ถึง ค่ะ
มานานยังครับ
อ๋อเชียร์มาหลายปีแล้วตั้งแต่เริ่มเนี่ยถึงยังไงถึงอยู่ตราดก็ยังรักทีม
ครับ
Buriram นะคะ
ครับผม อันนี้ก็มารอรับนักเตะเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะอยากจะสัมผัสมือกับนักเตะสักคนน่ะขอได้ไหมคะ
อ๋อ ผมไม่ทราบครับ พี่ต้องตะโกนดังๆ ลุ้นลุ้นลุ้นให้ได้นะครับ
ลุ
ลุ้นให้ได้
นขอสักหน่อยสิอุตส่าห์ขับรถมาค่ะอุตส่าห์ขับรถมาตั้งหลายร้อยกิโลอ่ะ
ใครก็ได้เนาะสักคนเนาะ ขอสัมผัสมือนะ
อุ้มกับสุชาวก็ได้
ใครก็ได้นะ
ขอน้องอุ้มค่ะ
ต้องแล้วแต่นักกีฬานะครับ ลุ้นครับ
ยังไงก็สู้ค่ะสู้ๆ
ครับผม
เชียร์เต็มที่ค่ะ
พี่กบพี่กบพี่กบน้องเขามาพี่เขามาจากตราดขอจับมือนิดนึงครับ แฟนจากตราดเลยครับ มาทั้งครอบครัวเลยครับ
เดี๋ยวถ่ายรูปหน่อยพี่กบค่ะถ่ายรูป
อุ้ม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 พี่เขามาจากตราดจับมือพี่หน่อย
ถ่ายรูปให้อ่านหน่อย ขอหน่อยขอหน่อย น้ำอุ้มป้ามาจากตราด ถ่ายกับศิวรักษ์ซะหน่อยอ่ะ เสียดาย อุตส่าห์มาจากจังหวัดตราด ได้น้องอุ้มค่ะได้น้องอุ้มกับน้องเขาก็พอใจแล้วค่ะ
<laughs> ดีใจไหมครับ
ก็ดีใจค่ะ
ได้พี่กบได้พี่อุ้ม
ค่ะ ค่ะเออจริงๆจริงๆแล้วถ้าได้ศิวรักษ์ก็จะดีมากเลยรักมากเลยอ่ะ
ครับผม ครับ โชคดีครับพี่
ค่ะค่ะขอให้ได้3 แต้ม
ครับ
คือใครกูนี่ไงเบอร์12คือใครกูนี่ไงเบอร์12คือใครกูนี่ไงเบอร์12นั่นคือใคร Buriram Utd เว้ย Motherfucker you motherfucker you เบอร์12เบอร์สตาร์ทคือพวกกู